ตามสูตรชาวสวนจะเปิดตาดอกแล้วแต่ใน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 สวนในพุ่มยังไม่พร้อมเลยหนึ่งแขนงก็ยังไม่ได้ตัด กิ่งตายก็ยังไม่ได้เอาออกนะถ้าแขนงไม่ตัดเนี่ยอย่างอย่างในต้นเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยสมมติว่าในต้นที่บนนี้นะครับถ้ามันมีแขนงสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์รับรองดอกก็ยังไงก็ไม่ออกเพราะว่าแขนงเนี่ยส่วนมากแขนงมันก็เหมือนใบอ่อนตัวหนึ่งนะฮะเราจะพ่นอะไรไปเนี่ยเขาก็จะเนี่ยที่อยู่อยู่ตรงหัวน้องๆเนี่ยเห็นเลยเขาก็จะดักอาหารอยู่ พอดักอาหารปั๊บกินปั๊บยังไงมันก็ไม่ยกไม่ออกยอดนะครับมันก็ดักอยู่อย่างนั้นแหละเราก็ต้องแต่งอย่างนี้
มันไปพัฒนากิ่งแขนงแทน
แต่บางที ก็ให้ข้อมูลนิดนึงว่าบางทีการแต่งแขนงก็ยังไม่ถูกอีกคือรุ่นใหม่เนี่ยถ้าตัดแขนงปั๊บก็ตัดลงมาเลยบางทีเนี่ยกินกินตาดอกนะฮะตาดอกเนี่ยมันอยู่โคนแขนง อ่ะกินไปด้วยหลุดไปด้วยนะดังนั้นเนี่ย อ่าอย่างอย่างคนโบราณ นะ อ่าอย่างคนโบราณหรืออาจารย์โบราณเนี่ยเขาจะให้อยู่ตัดให้เหลือประมาณสักครึ่งเซน
อ๋อหมายถึงว่าให้เหลือคากิ่ง
ให้เหลือคากิ่งไว้นะฮะเพื่อว่าให้อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วก็ถามว่าทำไมต้องเหลือไว้เพราะว่าถ้าทุเรียนจะเอาตาดอกใหม่มันต้องโผล่ออกมาจากกิ่ง อ่ะ ถ้าโผล่ออกมาจริงเอาออกมาจากกิ่งอย่างน้อยช้าอีกประมาณเจ็ดหรือสิบวัน ช้าฝ่าที่มันเอาตาดอกที่มันอยู่คนคนแขนงเลยเนี่ยอันนี้เป็นเป็นเคล็ดลับของของคนโบราณที่เขาสอนมานะครับ เขาก็จะสอนตลอดว่าการตัดแต่งกิ่งยังไงแล้วก็ตัดช่วงไหนนะฮะนี่เป็นอย่างนี้เลย
กิ่งที่อยู่ใต้ท้องทั้งหมดเลยที่มันแตกมาเหนือใต้เหนือ
อยู่บนกิ่งทั้งหมด
บนกิ่งทั้งหมด
จะจะอยู่ใต้ท้องข้างบนกิ่งอยู่ทั้งหมดพร้อมๆจึงกระทั่ง แขนงเลื้อย แขนงฝาก บางคนก็ยังไม่รู้อีกแขนงเลื้อยแขนงฝากอยู่ตรงไหน อ่ะ ถ้าแขนงฝากแขนงเลื้อยผมอุตส่าห์ลุกเลยละกันจะได้ชี้ง่าย
ต้องตามไปนะคะว่าว่าอันไหนคืออะไรนะคะ
ถ้าถ้าแขนงแขนงฝากแขนงเลื้อย เนี่ยฮะมันจะอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยฮะอยู่ตามซอกตามซอยบนเนี้ย ตัวที่ดึงอาหาร เนี่ยอยู่บนเนี้ยฮะเนี่ยเนี่ยแขนงพวกเนี้ยมันจะเป็นตัวดึงอาหารเขาเรียก กิ่งที่ไม่มีประโยชน์ นะฮะ กิ่งพวกเนี้ยไม่มีประโยชน์เนี่ยไอ้กิ่งในซอยเงี้ยเนี่ยไม่มีประโยชน์ดึงอาหารเปล่าที่จริงเขาจะให้เลี้ยงกิ่งอย่างนี้ไว้นะครับอันนี้เขาเรียกกิ่งแขนงกิ่งซอยอะไรพวกเนี้ยเนี่ยฮะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย หักลงมาเลย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันเพื่อไปดึงอาหารเปล่า นะครับ
มันไม่ช่วยสร้างอาหารให้ใบ
ไม่ได้ช่วยสร้างอาหารเลยเพราะว่ากิ่งกิ่งยังน้อยๆเลย การที่จะดึงอาหารได้อยู่ที่ประมาณ ปลายนิ้วก้อย
หมายถึงขนาดกิ่ง
ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวที่ทำอาหารหรือทำเงินให้ชาวสวนกิ่งแค่นี้ไม่มีประโยชน์เดี๋ยวพอถึงเวลาเขาก็ตายไป นะฮะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดเรามีกิ่งกิ่งแขนงอย่างนี้เยอะก็
ถ้าเยอะๆแนะนำ
ตัดออก
ครับแล้วก็แขนงที่มันเลื้อย
หนึ่งข้อไหมเอ้ยหนึ่งหนึ่งนิ้วไหมคะ
ๆไอ้กิ่งพวกนี้ไม่จำเป็นต้องให้เหลือตัดติดกิ่งเลย
จะติดกิ่งเลยเนาะ
อ่าแต่ว่าไอ้กิ่งแขนงอย่างเงี้ย ไหนๆก็เข้าสวนไอ้แขนงอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยมันก็ต้องอย่างเงี้ยผมก็จะหักให้ดู เนี่ยให้เหลืออย่างเงี้ยครับ
เห็นไหม
เนี่ยให้เหลืออย่างเงี้ย เพราะว่าตาดอกมันอยู่ที่โคนกิ่งโคนขั้ว อ่ะ แต่ถ้าถ้าเราจะเราจะเอาตาดอกตรงนี้ออกมาใหม่เนี่ยจากตรงนี้ก็ตรงเนี้ยผิดกันประมาณเจ็ดหรือสิบวัน
สิบวัน
อ่าแต่เคส
การนั่นคือเราเหลือตรงนั้นไว้เพื่อให้ออกดอกเร็วขึ้น
ใช่ครับ
เพราะถ้าเราเอาแต่ท้องกิ่งเดียวเราเสียเวลาเจ็ดถึงสิบวัน
ครับ แล้วก็ต้องดูอีกกันว่าไอ้โคนมันไอ้โคนกิ่งอ่ะ มันก็มีมันก็มีอีกอีกอย่างหนึ่งว่าไอ้โคนแขนงเนี่ยบางทีถ้ามันเป็นตารอบๆจริงๆมันไม่ใช่ตาดอกก็มี เป็นตาแขนงของมันเองก็มี
ตามใบ
อ่าเป็นตาใบของมันเองก็มีและดังนั้นการแต่งแขนงคนก็ต้องเป็น ว่าจะเอายังไงไว้ อ่าเพราะว่าตาเอาง่ายๆว่าตาตาอย่างอย่างนี้แขนงเนี่ยถ้าเป็นตาดอกมันจะอยู่แค่สองข้าง อ่าแต่ถ้าวงรอบอย่างเงี้ยคืออันนั้นเป็นตาแขนง
หมายถึงว่ามาวงรอบตรงที่เราหักตัดไว้
ใช่อันนั้นแขนงตาแขนง
เราต้องคอยยึดออก
ใช่
อ่าเพื่อที่จะให้ตาดอกที่อยู่
แล้วเกิดเร็วพอแขนงนี้ปั๊บเดี๋ยวก็จะแตกมาใหม่นะฮะ